สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Pick a Card หัวข้อวันนี้ก็คือ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนพฤษภาคมจะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ถ้าชอบตัวเลือกกองไหนนะคะ เลือกได้เลยนะคะ สีไหนก็เลือกได้เลย กองที่1สีน้ำเงิน กองที่2สีชมพู กองที่3สีเขียวนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกองที่1กันเลย สำหรับใครที่เลือกกองที่1นะคะ สีน้ำเงินเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เดือนหน้านะคะ เดือนพฤษภาเราใครที่มาดูเดือนเมษาก็จะเป็นเดือนหน้า มันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ มันจะมีสิ่งดีๆ หรือจะมีอะไรนะคะ เกิดขึ้นกับคุณก็ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ ใครที่อยากจะดูส่วนตัวสามารถทักมาได้ที่ v.star999 จะชัวร์กว่า ชัดเจนกว่า เป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่านะคะ ถามได้ทุกเรื่อง บางเรื่องที่คุณไม่กล้าเปิดใจคุยกับใครก็สามารถมาเปิดใจมาปรึกษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเซนซิทีฟหรือต้องการที่ปรึกษาอะไรได้หมดเลยนะคะ จะได้ช่วยแก้ไขหาทางออกให้ โอ้จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะ บางอย่างที่คุณรอเนี่ยคุณจะได้ทำอะไรบางอย่าง มันจะมีเหตุการณ์ที่เข้ามาไม่ทันตั้งตัว ซึ่งเดือนหน้าสำหรับใครที่เลือกกองที่1เนี่ย มันเหมือนกับชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปนะคะ เปลี่ยนไปอีกรูปแบบหนึ่ง หรือคุณอาจจะได้แบบไปอยู่ที่ใหม่นะ คุณอาจจะได้ทำอะไรใหม่ๆ พบเจอกับอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ มันเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาไม่ถึงจะมีโอกาสบางอย่างเข้ามาให้กับคุณในเดือนหน้านะ แต่เห็นว่าจะเป็นสิ่งที่คุณจะได้ทำ อย่างเช่นคุณอาจจะได้ทำอะไรแบบจริงจังเต็มที่ ได้ทำตามใจตัวเอง ได้ทำในสิ่งที่คุณรักคุณชอบ ได้ทำตามความฝันของคุณ ได้ทำงานอิสระตามที่คุณต้องการนะคะ ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องการงานด้วยนะคะ เรื่องงานก็จะเข้ามาให้คุณอาจจะได้เจอโอกาสบางอย่าง ทำให้คุณแบบรู้สึกว่ามาถึงเวลาที่คุณอาจจะต้องเปลี่ยนแปลง วิธีการใช้ชีวิตของคุณหรือการงานของคุณแล้วหรือเปล่านะคะ หรืออาจจะเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยก็ได้ เพราะเห็นเรื่องของการโยกย้ายนะคะ มีเรื่องการโยกย้ายย้ายงานย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ เพื่อที่จะไปเจอสิ่งที่ดีกว่า หรือให้มันตอบโจทย์กับคุณ นะคะ มากขึ้น แต่สำหรับหลายๆคนเนี่ยก็เหมือนจะได้ทำอะไรจริงจัง ได้ทำอะไรเต็มที่ อย่างเช่นคุณมีความใฝ่ฝันว่าฉันอยากจะทำงานอดิเรกนะคะ งานอิสระ ทำตามใจตัวเองคุณก็จะได้ทำ บางคนอยากจะไปออกกำลังกายคุณก็จะได้ออกเต็มที่นะคะ จะเป็นช่วงที่คุณทำได้นะ เหมือนพลังงานโชคชะตานะคะ ก็จะเปิดทางให้กับคุณได้ทำมันได้ดี ได้ทำมันได้สำเร็จนะคะ จากที่ผ่านมาจะทำไม่ได้ แล้วก็มันมีอะไรบางอย่างด้วยนะ ที่แบบว่าสำหรับใครบางคนที่รออะไรอยู่นะคะ ถ้าคุณได้ตัดสินใจรออะไรมานานแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม มันเหมือนจะมีโอกาสนะคะ เข้ามาให้กับคุณในเดือนพฤษภา ให้มันเกิดขึ้น ให้คุณได้ take action ให้คุณได้รับความชัดเจน หรืออะไรบางอย่างนะคะ บางคนอาจจะรอการเปลี่ยนงานหรือเปล่า บางคนอาจจะรอใครบางคน มีโอกาสที่จะได้มาเจอกันนะคะ หรือบางคนแบบรอสถานะให้มันชัดเจนก็มีนะคะ มีโอกาสที่สถานะจะชัดเจนขึ้น มันจะมีอะไรที่จริงจังเข้ามานะคะกับคุณ แต่อันมองว่าหลายๆคนเนี่ยเหมือนจะได้ทำในสิ่งที่คุณรักหรือเป็นนายตัวเองนะทำตามใจตัวเองเป็นนายตัวเองหรือทำหรือเปิดอะไรเป็นของตัวเองหรือเปล่านะคะส่วนใครที่อยากจะแบบเกษียณอยากจะลาออกจากงานเนี่ยก็ถือว่า เดือนหน้าเนี่ยเป็นเดือนที่ จะดีขึ้นนะคะจะดีขึ้น เหมือนควรที่จะแบบจัดการมันซะนะคะคุณได้ body change นะคะเดือนหน้าเนี่ยร่างกายคุณอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเนี่ยจะดีขึ้นก็อย่างที่บอกว่ามันมีเรื่องของการออกกำลังกายเข้ามานะคะก็อยากจะให้แบบ จริงจังไปเลยแล้วเดี๋ยวคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเองนะคะใครที่ทำมาแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะแต่มองว่าในกองที่1เนี่ยก็คือดีตรงที่ว่าคุณจะได้เจอกับความชัดเจนความจริงจังหรือได้ทำอะไรที่คุณ รอจังหวะรอโอกาสมานานนะมันจะเกิดขึ้นให้คุณได้ทำนะคะ มันจะมี หนทางมันจะมีโอกาสเข้ามาให้คุณได้แบบ เริ่มต้นได้ลุยได้ทำได้เห็นรู้ทางแนวทางนั่นเอง ให้บอกให้ขอบคุณนะคะขอบคุณเข้าไว้ตอนนี้ถึงเราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำอะไรบางคนเนี่ยอันมองว่ายังไม่เจอ life purpose ยังไม่รู้เลยว่าฉันจะต้องทำยังไงนะคะ ไม่รู้ว่าชีวิตจะต้องไปทางไหนไม่รู้ว่าจะต้องเลือกงานอะไรไม่รู้จริงๆนะคะเหมือนกับคนหลงทางมืดแปดด้านอะไรเงี้ยบอกไว้เลยไม่เป็นไรนะคะเพราะใต้สำหรับคุณก็ได้คำว่าการเปลี่ยนแปลง นะคะเดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงขอให้คุณขอบคุณในสิ่งที่คุณมีสิ่งที่คุณเป็นในปัจจุบันแล้วก็โฟกัสเท่าที่คุณทำได้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยหรือว่าเดือนพฤษภาเนี่ยค่ะคุณจะได้เจอกับเซอร์ไพรส์บางอย่างที่อันบอกว่ามันมีเซอร์ไพรส์บางอย่างที่จักรวาลเนี่ยจะเตรียมไว้ให้กับคุณแล้วเซอร์ไพรส์เนี่ยก็จะแบบว่าทำให้คุณไปเจอกับสิ่งที่คุณปรารถนารอคอยหรืออาจจะเจอกับแนวทางลู่ทางหรือคุณจะค้นพบตัวเองว่าตัวคุณนั้นเกิดมาเพื่อทำอะไรกันแน่นะคะแต่เห็นว่ามันจะมีความสุขเข้ามานะความสุขความ enjoy รอยยิ้มจะเข้ามาให้กับคุณในเดือนหน้าด้วย นะคะ แอนมองว่าคุณเหมือนจะใส่ใจการดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นด้วยนะสำหรับใครบางคนนะคะ คุณได้ไพ่นะคะ Find Your Center นะคะ คุณจะตามหาตัวตนคุณเจอคุณจะรู้เป้าหมายนะคะคุณจะรู้ว่าคุณจะต้องทำอะไรคุณจะเห็นเหมือนมันคล้ายๆว่าคุณจะเห็นทางออกคุณจะเห็นแนวทางนะคะบางคนอยากจะไปเรียนต่ออยากจะแบบ ศึกษาอะไรต่อคุณมันก็จะมีโอกาสให้คุณได้นะคะได้ไปอยู่จุดนั้นตรงนั้นแต่เห็นว่ากองที่1เนี่ยจะเป็นแนวลักษณะแบบคุณจะเจอ life purpose ของคุณคุณจะรู้ว่าคุณจะต้องทำยังไงคุณจะเจอทางออกกับปัญหาที่ คำตอบนะคะทางออกที่มันเป็นปัญหาให้กับคุณอยู่ในตอนนี้ คุณจะเจอกับการแก้ไขนะคะ เนี่ยคุณจะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างได้เห็นการ take action นะคุณจะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างแล้วไอ้บางอย่างนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรก็ได้นะสมมติถ้าคุณอาจจะเป็นความรักก็ได้คุณอาจจะเจอใครสักคนแล้วเริ่มมาคุยจริงจังแล้วไอ้ความสัมพันธ์เนี้ยกับไอ้งานที่คุณลงมือทำไปเนี่ยมันจะสร้างความมั่นคงให้กับคุณข้างหน้านะมันจะเกิดเป็นความสำเร็จนะคะมันจะออกมาดีแน่นอน มันมีเรื่องความมั่นคงเข้ามาถือว่าดีนะคะ ดีมากๆ แต่ว่ายังไงก็ตามถึงมันดีนะคะ คุณก็ต้องแบบ ลงมือทำมันด้วยเนาะ อย่ารอจังหวะ อย่ารอโอกาส ขอให้คุณเนี่ย ถ้าเกิดคุณมีไอเดียอะไรแล้วสำหรับบางคนที่รู้แล้วว่าจะต้องทำยังไงก็ทำซะ เพราะไพ่ก็ขึ้นการ take action นะคะ คุณพอบอกว่าให้ทำซะ คุณได้ไพ่ time to act นะคะ เมื่อไหร่ที่คุณทำอะในวันข้างหน้ามันจะเกิดความสำเร็จ มันอาจจะไม่ได้เกิดทันทีปุ๊บปั๊บนะคะ แต่มันจะใช้เวลา และแต่สุดท้ายเนี่ยก็คือจะเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ แล้วก็ ใครที่ยังไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง เดี๋ยวคุณจะเริ่มเห็นทางออก เดี๋ยวคุณจะเริ่มเห็น ลู่ทางแนวทางเองนะคะ แล้วก็ไพ่ขึ้นใบสุดท้ายนะ someone working against you ก็ให้ระวังด้วยนะคะที่กีดิวกับเพื่อนร่วมงานหรืออะไรเงี้ย บางครั้งบางเรื่องเราไม่จำเป็นต้องบอกทุกคนนะ เราเก็บไว้ ที่ตัวเราเองก็ได้นะคะ อะไรที่เป็นความลับ อะไรที่มันสำคัญสำคัญก็อย่าไปบอกหมด เพราะว่ามีโอกาสที่อาจจะมีคนไม่เห็นด้วยกับคุณแล้วนำข่าวหรือนำเรื่องนั้นไปพูดต่อนะคะ แล้วมันก็จะทำให้คุณเนี่ยเกิดความเสียหายหรือเกิดความไม่มั่นใจได้นะคะ เพราะฉะนั้นมีอะไรก็อย่าเพิ่งแบบรีบเปิดเผยนะ ค่อยๆดู ค่อยๆนั่นกันไป เช่นคุณเพิ่งเจอคนคุยนี้ก็อย่าเพิ่งไปเปิดเผยว่าเฮ้ยฉันคุยกับคนนี้อะไรเงี้ยนะคะ อาจจะมีคนแบบไม่เห็นด้วยไม่โอเคอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยคิดมาก อาจจะพูดนู่นพูดนี่พูดนั่นทำให้คุณคิดมากจนคุณรู้สึกว่าเอ๊ะสรุปมันใช่หรือไม่ใช่นะคะ มีอะไรให้เก็บไว้ก่อน อย่าเพิ่งเอาความลับของคุณไปบอกนะคะ อย่าเพิ่งเอาไอเดียของคุณไปเสนอนะ ต้องระมัดระวังด้วยเพราะมีคนอาจจะไม่เห็นด้วยกับคุณ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นเพื่อน หรือเป็น คนที่ทำงานเดียว คนใกล้ตัว หรือคนในครอบครัวก็ได้นะคะ ก็ต้องระวังตรงนี้ด้วย ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่2กันเลย สำหรับใครที่เลือกกองที่2 ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ ใครที่อยากจะดูส่วนตัวสามารถทักมาดูได้ที่ v.star999 จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า และเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่า ถามได้ทุกเรื่องนะคะ บางเรื่องที่คุณไม่กล้าเปิดใจ ไม่กล้าปรึกษาใครนะคะ เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมาก แค่ไหนก็ตามมาดูได้จะได้ช่วยแก้ไขหาทางออกให้กับคุณนั่นเองนะคะ โอ้ ไพ่ใบแรกไพ่ The Star นะคะ Magician โอ้ คุณกำลังจะดึงดูดอะไรบางอย่างเข้ามานะ คุณกำลังจะสมหวังนะคะ เป็นเดือนที่ดีเดือนหนึ่งเลย บางคนก็เรื่องเงิน บางคนก็เรื่องงาน บางคนก็เรื่องความรักเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณคิดด้วยนะ คุณกำลังจะดึงดูดสิ่งที่คุณคิดนะคะ มาให้กับคุณ แอนมองว่าบางคนเนี่ยจะดึงดูดความรักนะ Empress นะคะ The Hermit เห็นไหม ความโสดกำลังจะสิ้นสุดลงนะคะ เดือนนี้แสดงว่าเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นเดือนที่พลังงานสูงมากสำหรับใครหลายๆคนที่มาดูคลิปนี้นะคะ มีโอกาสที่คุณจะดึงดูดเช่น บางคนอยากได้งานคุณจะได้งานใหม่นะคะ บางคนอยากจะได้เงินนะคะ จะมีหนทางให้คุณไปเจอกับช่องทางการเงินนะคะ แล้วบางคนอยากได้ความรักคุณจะได้เจอกับความรักด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะเจอกับความชัดเจนเลยนะคะ หรืออาจจะเจอรักแท้คู่แท้เลยก็ได้ เจออะไรที่มันดีไปเลยอะค่ะ ค่อนข้างจะเด่นนะ ถ้าเป็นความรักนะจะเด่นนะคะ แต่เรื่องงานเรื่องเงินเนี่ยก็คืออาจจะได้แบบ ได้มาชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แต่มองว่านี่ได้ไม้ถือถ้วยนะคะ โอ้ แล้วก็ได้สำหรับได้คิงถือถ้วยด้วย เนี่ยจะมีความรักเข้ามาให้กับคุณ จะมีคนมามอบความรักให้นะคะ คุณอาจจะเจอกันแบบไม่ทันตั้งตัวแบบ คิดไม่ถึงนึกไม่ถึงนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้สามารถพัฒนาไปจนถึงแบบเป็นคู่รักเป็นอะไรกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวขอหยิบนี้ออกมาให้ก็ได้ ประตูความรักกำลังเปิดขึ้นให้กับคุณนะ สีชมพูหวานแหวว เหมือนตัวเลือกเลย <laughs> แต่บอกไว้ก่อนเลยนะว่าสิ่งที่คุณคิดนะคะ ตอนนี้คือคุณต้องการอะไร คุณอยากได้อะไร ขอให้คุณเชื่อแล้วคุณปล่อยไป อย่าไปคาดหวัง อย่าไปเฝ้ารอนะคะ แล้วเดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคชะตาจะส่งมาให้คุณเอง แต่ถ้าคุณมัวแต่เฝ้ารอคิดกังวลนะคะ มันจะยิ่งช้าไปเพราะว่าคุณได้ไพ่ The Magician คือคุณต้องปล่อยวางนะคะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ดวงคุณเด่นนะคะ ดวงคุณเปิดในด้านใดด้านหนึ่ง บางคนอาจจะเปิดเรื่องงาน บางคนอาจจะเปิดเรื่องความรักนะคะ แต่โดยรวมแบบ 70% เนี่ยจะเป็นเรื่องของความรักมากกว่านะคะ คือเซนส์คุณจะแม่นยำขึ้นบางคนก็คือถ้าใครที่อยากจะฝึกนั่งสมาธิเล่นโยคะหรืออะไรเงี้ย แนวแบบอยากจะฝึกเซนส์อยากจะนั่งสมาธิสวดมนต์เนี่ย เซนส์คุณจะดีขึ้นแล้วมันก็จะเริ่มดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดือนนี้เซนส์ลางสังหรณ์จะแรงเป็นพิเศษก็ขอให้เชื่อเซนส์ลางสังหรณ์ของคุณแล้วก็ คุณจะได้รับการช่วยเหลือนะคะ จะมีความบังเอิญเข้ามาในชีวิตคุณเยอะมากเป็นพิเศษ บางคนอาจจะเห็นเลขเห็นอะไรอย่างเงี้ย หรือนึกคิดอะไรอยู่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นนะคะ มันจะเป็นประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังความคิดด้วย เดือนนี้ก็คือจะเป็นเดือนที่เซนส์คุณจะพัฒนา เซนส์คุณจะแม่นยำ เซนส์คุณจะแรง คือแบบอาจจะเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าเดจาวูอะไรต่างๆนานาก็ได้นะคะ ก็ขอให้เชื่อเซนส์คุณแล้วก็พัฒนาต่อไป แล้วก็เรื่องของความรักนะคะ ก็จะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะได้รับ guidance บางอย่างแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่บอกเป็นเรื่องอะไรนะ แต่รู้ไว้เลยว่าตอนนี้ที่คุณได้ยินคุณคิดเรื่องไหนนั่นแหละจะเป็นเรื่องนั้น อย่างบางคนอาจจะอยากได้งานเนี่ย เดี๋ยวก็จะมีเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างนำทางให้คุณไปเจอกับงานที่ใช่ ส่วนความรักเนี่ยมันจะเข้ามาเองนะ คุณไม่ต้องไปตามหานะ ความรักเหมือนจะมีใครบางคนเข้ามาแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ โอ้ย แอนได้ไพ่ love ด้วยอะ เนี่ย love <laughs> ให้ความรักนะคะ ความรักจะเข้ามาจริงๆ กล่องที่2ใครที่รอความรักมานานแสนนานนะคะ แอนมองว่าใครที่รอความรักมานานแสนนานกำลังจะสิ้นสุดแห่งการรอคอย หรือใครที่ต้องการความชัดเจนมานานและคนคุยที่ไม่ชัดเจน เดี๋ยวเขาจะชัดเจนกับคุณนะคะ เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือน อุ้ยคุณได้ไพ่ love อีกแล้วอะ เป็นดวงที่แบบว่าความรักเด่นมากนะคะ เป็นดวงที่ความรักเด่นมาก ความรักจะเกิดขึ้นกับคุณใครที่แบบ ใจร้อนแล้วคุณก็รู้สึกแบบมันทำให้แอนเห็นอะไรรู้ป่ะคือคุณอาจจะคุยกับคนคนหนึ่งแล้วคุณต้องการความชัดเจนมากจนเขาไม่ให้ แล้วคุณก็รู้สึกว่าโอเคฉันไม่ต้องการแล้วฉันนิ่งแล้วแต่ฉันก็ยังคุยกับเธอได้นะฉันก็ยังรู้สึกดีกับเธอแต่ฉันไม่คาดหวังอะไรจากเธอแล้วอะไรจะเกิดให้มันเกิดฉันจะอยู่กับตัวเองฉันจะรักตัวเองฉันจะโฟกัสที่ตัวเองแล้วพอคุณทำแบบเนี้ยมันจะทำให้เขาอะอยากจะได้ความชัดเจนจากคุณแต่ตอนแรกคุณจะต้องการความชัดเจนจากเขาใช่ปะตอนนี้เขาต้องการความชัดเจนจากคุณแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ความรักเนี่ย stay connect นะคะ คือความรักเนี่ยเด่นมากสมมุติถ้าคุณมีใครหรือว่าใครหายไปคนคุยหายไป separation หรืออะไรก็ตามเดี๋ยวเขาจะกลับมานะเดี๋ยวเขาจะกลับมาเดี๋ยวเขาจะติดต่อคุณเดี๋ยวเขาจะเข้ามาเองนะคะไม่เหมือนคุณไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยว ฝ่ายนู้นนะคะถ้าเป็นเรื่องความรักอะเดี๋ยวฝ่ายนู้นจะเป็นฝ่าย take action หรือเข้าหาคุณเองคุณได้ไพ่ความรักตั้ง2ใบนะคะคุณพร้อมที่จะมีแฟนแล้วคุณพร้อมที่จะได้เจอความรักที่ดีแล้วนะคะไพ่ขึ้นความสุขนะคะ แอนสังเกตตั้งแต่ดอกไม้แล้วกองเนี้ยตอบโจทย์มากเลยอะดอกไม้แล้วก็ภาพแมวก็จะมีดอกไม้เยอะมากแล้วนี่ก็จะเป็นแบบ flower นะคะ เป็น happiness ก็คือมันเหมือนกับเป็นช่วงที่ดวงความรักคุณกำลังจะเปิดและเบ่งบานนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้เจอความรักที่ดี คุณจะได้เจอแบบอะไรที่มันดีมาก สมมติถ้าใครที่เศร้าหรือทุกข์ใจหรือไม่ได้ความชัดเจนสักทีนะคะ มันก็เหมือนกับประมาณว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้น เดี๋ยวคุณจะเห็นความชัดเจนขึ้นจากอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ คุณได้ไพ่เหมือนกับคุณจะได้รับข่าวดีเรื่องราวดีๆข่าวสาร การติดต่อกลับจากใครบางคนด้วยนะคะ หรือจากสถานที่ใดที่หนึ่งที่คุณรออยู่นะคะ ก็ได้ นะ จะมีข่าวดีข่าวสารบางอย่างเข้ามาให้กับคุณนะคะ เพราะว่าเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่คุณจะชอบนะ โรแมนต์อีกแล้วนะคะ แฟนนะคะ บางคนก็จะมีแฟนก็ได้ในเดือนเนี้ย โสดอยู่ก็อยู่ก็มามีแฟนเลยอะไรเงี้ย จะคุยกันแค่รู้จักใครไม่กี่ อุ้ยพรคุณจะสมหวังเหมือนไพ่ The Star เลยกองนี้แบบเด่นสุดเลยอะไม่คิดว่ามันจะเด่นขนาดนี้นะ คุณไปขอพรอะไรไว้พรนั้นจะเป็นจริงด้วยนะ แต่คิดว่าคุณจะได้มีแฟนนะคะ จากเจอจากการแบบออนไลน์ หรือจากการไปเที่ยวไปเฉลิมฉลองไปสนุกสนานบางคนอาจจะแบบไม่ได้คิดอะไร เอ้ยอยู่อยากออกไปเดินตลาดนะ <laughs> อยากจะออกไปเดินแบบอยากจะไปนั่งดื่มไปรับบรรยากาศอะไรอ่ะ ก็จะทำให้คุณไปเจอกับคนที่เป็นคู่รักคุณได้โดยที่คุณไม่รู้ตัวเหมือนกัน ไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันนะคะ บอกเลยเดือนนี้จะเป็นเดือนที่พรคุณจะเกิดขึ้น สิ่งที่คุณปรารถนาแล้วปล่อยวางได้แล้วเนี่ย จะเกิดขึ้น ส่วนใครที่ยังไม่ได้ปล่อยวางรีบปล่อยนะ จะได้ทันนะคะ เพราะถ้าคุณไม่ปล่อยวางแอนเห็นว่ามันขั้นนิดหนึ่งตรงที่ว่า คุณต้องอย่าไปเฝ้ารอสิ่งนั้นนะคะ แล้วมันจะเข้ามาเอง แต่ถ้าคุณไปเฝ้ารอมันมีโอกาสที่จะดีเลย์หรือเลื่อนออกไป แต่เห็นว่าความรักเด่นคุณจะมีความสุข บางทีคุณอาจจะรักตัวเองได้ คุณมีความสุขกับตัวเอง แล้วคุณก็จะเจอความรักที่ดีนะคะ แต่คิดว่าหลายๆคนเนี่ยจะได้สละโสดด้วยแหละเดือนเนี้ย ถือว่าดีนะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่12 เอ้ย กองที่12 กองที่3กันเลย บางคนอาจจะเห็นเลขหรือเปล่า เมื่อกี้แอนเห็นเลข 14 14 อะไรเงี้ย 12 12 10 10 11 11 11 เนี่ย ก็มา confirm ว่าคิดดีคิดบวก แล้วก็อย่าไปคาดหวังคาดเดานะคะ เดี๋ยวถึงเวลามันจะมาเอง ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่3กันเลย สำหรับใครที่เลือกกองที่3สีเขียวนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูส่วนตัวสามารถทักมาดูได้ที่ v.star999 จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า เป็นดวงของคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่านะคะ ถามได้ทุกเรื่อง เรื่องที่ sensitive นะคะ หรือเรื่องที่แบบ sensitive มาก หรือไม่กล้าปรึกษา ไม่กล้าเปิดใจกับใครนะคะ มาคุยมาดูกับที่นี่ได้เลย จะได้ช่วยแก้ไขหาทางออกให้กับคุณนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่ออกมานะคะ จะมีอะไรบ้าง คุณได้ไพ่วงล้อโชคชะตา King ถือเหรียญนะคะ Judgment สี่เหรียญ โอ้ คุณจะมีเงินเก็บนะ การเงินเด่น ดวงนี้ กองนี้ การเงินเด่นจะมีเงินไปกินไปเที่ยว ใครที่อยากไปเที่ยวนะ เดี๋ยวจะมีเหตุให้คุณเนี่ยได้ไป แต่ถ้าใครที่อยากจะเที่ยวบอกเลยนะ คุณต้องเก็บเงิน มีโอกาสได้เจอเพื่อนใหม่กัลยาณมิตรใหม่นะคะ จะมีคนดีๆนะคะ เข้ามาในชีวิตคุณในลักษณะเพื่อนบริวารอะไรเงี้ย ก็ได้ด้วยนะคะ นี่อะไรไพ่ The Moon มีโอกาสที่จะได้เจอเพื่อนดีๆ สังคมดีๆนะคะ แล้วดีไม่ดีเพื่อนเหล่านี้อาจจะพาคุณไปเจอกับโอกาสใหม่ๆในการแบบในช่องทางการทำมาหากินด้วยการเงินด้วยนะคะ ก็ได้แต่เห็นว่าเดือนพฤษภาเนี่ยคุณจะได้เจอเพื่อนเจอสังคมเจออะไรใหม่ๆนะคะจะเจอคนคุยใหม่ก็ได้นะคะเหมือนดวงชะตาแต่ว่าเด่นๆเนี่ยคือจะเป็นเรื่องการเงินนะ การเงินคุณจะดีขึ้นนะคะถ้าใครคิดจะเก็บเงินเดี๋ยวคุณจะเก็บเงินได้เพราะฉะนั้นเดือนพฤษภาเนี่ยเป็นเดือนที่คุณควรจะเริ่มเก็บละเดี๋ยวมันจะอยู่ใครที่อยากจะเที่ยวอยากจะไปต่างประเทศหรือไปเรียนต่อไปทำอะไรเนี่ยบอกเลยว่าตอนนี้เรามีเท่าไหร่เราเก็บเท่านั้นแล้วเดี๋ยวดวงชะตาจะเปิดให้คุณเนี่ยได้เจอกับโอกาสที่มันทำให้คุณได้ไปต่อนะคะ ได้ไปต่อ มันเหมือนกับ สำหรับบางคนแอนมองว่านะคะเดือนนี้ บางคนอยากมีแบบความรู้สึกอยากไปเรียนภาษาอยากเรียนทำนู่นทำนี่อยากเรียนวาดรูปอยากเรียนอะไรก็ตามเหมือนเข้าคอร์สนะคะแล้วคุณรู้สึกเงินไม่พออะไรเงี้ยเดี๋ยวมันถ้าคุณอยากเรียนจริงๆก็ขอให้คุณเก็บไปก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะมีจังหวะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างมาแบบเซอร์ไพรส์ทำให้คุณเนี่ยได้ไปเรียนต่อได้ไปทำนะคะไปเรียนรู้ต่อทำในสิ่งที่คุณชอบนะคะ แล้วก็ใครที่มีปัญหาเรื่องเงินแอนมองว่าเดี๋ยวมันจะคลี่คลายได้ทันมันจะนั่นได้ทันแล้วก็เป็นช่วงที่แบบใครที่แบบอาจจะเป็นการเตือนนิดนึงนะคือใครที่ใช้จ่ายเยอะๆนะคะช้อปปิ้งเยอะๆเนี่ยก็ควรจะระมัดระวังค่าใช้จ่ายนะคะอยากให้คุณเนี่ย เก็บเงินเดือนเนี้ยนะคะเผื่อมีอะไรดีๆเข้ามาจะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆอาจจะเป็นช่องทางทำมาหากินเพิ่มงานเสริมงานอะไรเงี้ยจะได้แบบ ได้มีเงินลงทุนนะคะจะได้ไม่ต้องรอ เท่าที่แอนดูนะเหมือนกับ seeking and finding คุณจะตามหาบางอย่างเจอคุณอาจจะตามหา หรือจะกล้าคุณได้ไพ่ตัดสินใจด้วยอะ คุณอาจจะตามหาอะไรบางอย่างเจอแล้วคุณก็อาจจะกล้าตัดสินใจได้มากขึ้นเหมือนกับคุณจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงขึ้นนะคะมันก็จะทำให้เหมือนกับเดือนนี้คุณจะตัดสินใจได้ถ้าคุณจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างหรือคุณยังไม่รู้ไม่ชัวร์ว่า จะต้องทำยังไงบางคนแอนเห็นเป็นเกี่ยวกับเรื่องเรียนนะไม่รู้ทำไมเรื่องเรียนเรื่องการศึกษาต่อหรืออยากจะทำอะไรบางอย่างอาจจะไปเข้าคอร์สเรียนรู้วิชาชีพทั่วไปนะคะอาชีพทั่วไปก็ได้นะคะก็คือถ้าคุณอยากจะเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยคือ มันเหมือนกับ เขาเรียกอะไรนะมันจะมีโอกาสให้คุณได้ไปพบเจอกับอาจจะเจอกับ ใครบางคนที่เขาแบบรู้สึกแบบ รู้เรื่องด้านนั้นนะก็จะให้คำแนะนำคุณได้นะคะ ประมาณนี้เลยแล้วก็คุณจะกล้าตัดสินใจคุณจะรู้ว่าคุณจะเอายังไงกับตัวเองก็คือถ้าใครที่รู้ว่าจะต้องตัดสินใจยังไงว่าเอ้ยจะไปเรียนต่อหรือไม่เรียนต่อหรือจะไปไงก็คือควรจะตัดสินใจในเดือนนี้นะคะมันจะแบบเป็นเดือนที่แบบดีสำหรับคุณเลยคุณจะได้ไม่เสียเวลานะคะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณการเปลี่ยนแปลงในที่นี้ก็คืออาจจะมีเรื่องการโยกย้ายนะคะโยกย้ายเดินทางแต่อันคิดรู้สึกว่าคุณจะได้ไปเที่ยวจะเป็นเดินทางมากกว่าไม่ใช่แบบย้ายที่อยู่อาศัยเลยนะเหมือนคุณจะได้ไปเที่ยวทางไกลคุณจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยอยู่ก็จะมีเหตุให้คุณได้ไปนะคะเพื่อนอาจจะ support คนในบ้านอาจจะ support คุณก็ได้อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็จะเป็นเรื่องดีก็คือคุณจะเก็บเงินอยู่ถ้าใครมีปัญหาการเงินคุณจะเจอทางออกนะคะคุณจะรู้ว่าคุณจะต้องทำยังไง ไพ่ก็ขึ้นแค่ว่ามันจะมีโอกาสเข้ามาให้กับคุณนะ ดูสิ มันจะมีโอกาสมาแบบ แปลกๆนะคะ มาแบบไม่ทันตั้งตัวมาเฉยเลย อยู่ๆก็อาจจะมีใครแบบเจอเพื่อนใหม่แล้วเพื่อนใหม่กำลังจะไปเที่ยวอะไรเงี้ย แล้วก็ชวนคุณไปหรือเปล่า ส่วนถามว่าตัวคุณเองพร้อมไหมนะ ตอนนี้คุณอาจจะยังไม่พร้อมนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณได้ยินคลิปนี้นะ คุณเริ่มเก็บเงินเก็บอะไร ณ ตอนนั้นนะมันจะพร้อมนะคะ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆ อันมองว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคชะตาจะส่งอะไรบางอย่างให้กับคุณ แต่เขาไม่บอกว่ามันคืออะไร แต่จะเป็นการช่วยเหลือในสิ่งที่คุณอยากจะทำหรืออยากจะไปต่อนะคะ มันเป็นเหมือนกับโอกาสนะคะ สำหรับบางคนถ้าคุณยังไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไรลองขอดู เพราะว่าเดือนพฤษภามีโอกาสที่คุณจะได้เจอ มันมีจังหวะให้คุณได้เจอกับโอกาสบางอย่าง แล้วจะพาคุณไปเจอสิ่งดีๆต่อนะ อาจจะเป็นเรื่องเพื่อน เรื่อง งาน เรื่องเงินก็ได้ แต่แอนเห็นว่าเดี๋ยวการงาน การเงิน การงานจะเด่นขึ้นดีขึ้น แอนเห็นว่าบางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ แล้วก็เงินจะเข้ามามากขึ้นกว่าเดิมนะ เงินจะมั่นคง ใครเป็นหนี้เป็นสินคุณก็จะจัดการได้นะคะ คุณจะจัดการปรับค่าใช้จ่ายได้ แต่อย่าลืม save เงินนะ อย่าเพิ่งใช้จ่ายเยอะนะคะ เดือนนี้ประหยัดได้ประหยัดด้วยนะคะ จะดีมากๆ เก็บไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวมันมีโอกาสให้เราได้ไปแบบ สานต่อนะคะ เปิดอีกอาจจะลงทุน อาจจะทำอะไรก็ได้ แล้วเดี๋ยวมันก็จะเข้า มันก็จะมีช่องทางการเงินเข้ามามากขึ้น แล้วตอนนั้นนะ คุณก็ค่อยไปช็อปก็ได้นะคะ คุณได้ไพ่ปลาทองนะคะ มันบอกว่าเพิ่มการเงิน การเงินจะเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ขอให้เชื่อเซนส์เชื่อความรู้สึกคุณเองด้วยนะคะ เนี่ยคุณจะได้รับ มันจะมีคนเข้ามาให้ไอเดียคุณอะอาจจะเจอกับที่ปรึกษาหรืออะไรสักอย่างทำให้คุณมีไอเดียมีอะไร แล้วทำให้คุณแบบกล้ามั่นใจในการตัดสินใจมากขึ้นนะคะ หรือถ้าใครยังไม่ชัวร์ไม่รู้อะไรนะ มีอะไรที่จะต้องตัดสินใจลองมาปรึกษามาดูได้นะคะ จะได้ช่วยแบบแก้ไขให้ เพราะคุณจะต้องตัดสินใจบางอย่างก่อน แล้วทีเนี้ย คุณจะเจอกับ step ต่อไปขั้นตอนต่อไป แล้วขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการเงิน การเงินด้วย การเงินคุณจะดีขึ้น เพราะแอนเห็นว่าคิงถือเหรียญออกมานะคะ ดวงการเงินจะเปิด อาจจะมาแบบโชคลาภเล็กๆน้อยๆก็ได้ แต่หลักๆแอนเห็นว่าคุณจะต้องทำอะไรนะคะ คุณจะต้องทำอะไร หรือจะต้องเปิดช่องทาง ต้องหาด้วยตัวเองอะเงินถึงจะเข้ามานะคะ มีโอกาสที่จะทำให้คุณเนี่ย ไปเจอช่องทางหนึ่งแบบคิดไม่ถึงก็ได้ แล้วคุณรู้สึกลองดูก็ได้ พอได้ลองแล้วเนี่ย มันก็ทำให้คุณแบบ มี income มีเงินเข้ามานะคะ รายรับเข้ามามากกว่ารายจ่ายนะคะ ถือว่าดี นะคะ ดวงการเงินไม่รั่วละ เดือนเนี้ย <laughs> ไม่รั่วไหลละ ถือว่าดี แต่ก็ระวังนะ อย่าไปใช้จ่ายมั่วนะคะ ถ้าใช้จ่ายมั่วเนี่ยมาจากการกระทำของคุณละ จะมีไอเดียใหม่ๆ มีการ new venture ด้วยนะคะ มีการเริ่มต้นใหม่ มีความคิดใหม่ๆ มีไอเดียใหม่ๆ มีความอยากลองอะไรใหม่ๆ อยากทำอะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นกับคุณ แล้วการที่คุณได้ลองได้ทำเนี่ย จะพาคุณไปเจอกับความก้าวหน้า ความสำเร็จ ความ ความมั่นคงในด้านการเงินการงานด้วยนะ ถือว่ามันเป็นอะไรที่ดีสำหรับใครที่อยากจะแบบโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเนี่ย ถือว่ามาเลือกกองเนี้ยตอบโจทย์เลยนะคะ ดีที่สุดแล้ว แอนมีความรู้สึกเหมือนไพ่ The Moon มันเหมือน The Sun เลยนะ เหมือนกับดวงการงานกำลังจะเปิดดวงการงานกำลังจะขึ้นนะคะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรเงี้ยก็จะมาการเงิน income ของคุณนะคะ รายรับของคุณจะเข้ามามากกว่าเดิมด้วย มันจะมีช่องทางโอกาสมาเอง ตอนนี้คุณอาจจะไม่รู้ว่า เอ๊ะ จะมาได้ไง ฉันก็อยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวมันจะมี พอใกล้ๆอ่ะมันจะมา เพราะเห็นมันจะมีโอกาสยื่นมาให้คุณแบบที่คุณไม่เห็นหรอก บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่า เออนานแล้วทำไมยังไม่มาอะไรเงี้ย อาจจะมาแบบปลายเดือนก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งหมดหวัง อย่าเพิ่งท้อนะกองนี้ แต่โดยรวมแอนมองว่าดีมากๆเลยค่ะ การงานจะเด่น การงานจะรุ่ง การเงินจะมั่นคงขึ้นนะคะ โอเคเลย เราจะได้แบบมีชีวิตที่สดใส อยากทำอะไรก็จะได้ทำในวันข้างหน้า ประมาณนี้นะคะ ส่วนใครที่อยากจะเที่ยวต่างประเทศหรืออะไรสักครั้งในชีวิตเนาะอาจจะมีบางคนอยากไปดูคอนเสิร์ตดาราที่ต่างประเทศอะไรเงี้ย ก็เก็บเงินเท่าที่เราเก็บได้ แล้วเดี๋ยวจังหวะเนี่ย โชคชะตาก็จะช่วยเปิดทาง เพราะเห็นว่าความพยายามของคุณเนี่ยเห็นความพยายามของคุณท่านก็จะเปิดให้ เพราะถือว่าเป็นสิ่งที่คุณรัก คุณต้องการ คุณชอบนะคะ แล้วก็สำหรับบางคนขอเติมอีกนิดหนึ่งนะ แอนเพิ่งเห็นไพ่ Judgment นิดหนึ่งนะคะว่า ใครที่ดีลกับเอกสารต่างๆนะคะ คุณจะได้รับความถูกต้อง คุณจะได้รับความเป็นกลางนะคะ คุณอาจจะต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่างหรือเปล่า ตัดสินใจซะทำไป เหมือนกับโอเค ขึ้นลงขึ้นศาลนะคะ โอเค ต้องไปกรอกใบต่างๆ กรอกเอกสารต่างๆ โอเค ยื่นสมัครอะไรก็ว่าไปเนาะ คุณต้องตัดสินใจทำ แล้วเดี๋ยวคุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ มันไม่แย่ แต่มันอาจจะไม่ได้ดีมากตามที่คุณต้องการ แต่มันก็ไม่ได้แย่ ก็คือมันจะออกมาผลลัพธ์กลางๆ อย่างน้อยก็คือคุณจะได้รับความเท่าเทียม ได้รับความเป็นธรรมนะคะ จากจักรวาล จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากเบื้องบนแน่นอน ประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ